สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำเครื่องบินกระดาษ รุ่น อัลฟ่าเจ็ท มันสามารถร่อนได้อย่างไรไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกพับครึ่งกระดาษ A4 นะครับ ต่อมาเราก็วาดตัวเครื่องลงบนขอบที่พับ แล้วก็วาดปีก จากนั้นตัดออกมา เมื่อตัดออกมาก็ติดเทปกาวนะครับ จะได้ชิ้นส่วนตามนี้ จากนั้นนำปีกมาติด ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามนี้นะครับ ออกมาเป็น2ชิ้น แล้วนำมาติดที่ด้านข้าง เพียงเท่านี้ อัลฟ่าเจ็ท ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปปรับปีกแฟบ เพื่อให้สามารถร่อนได้ตามนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ